สวัสดีครับ วันนี้พ่อค้าจะมารีวิวกระเป๋าจัดเก็บเครื่องปรุงนะครับ ตัวนี้เป็นไซส์มินินะครับ ไซส์ M นะครับ จะให้ดูนะครับ ด้านในมีอะไรบ้างนะครับ แบรนด์ดังนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้มีทั้งหมดหกชิ้นนะครับ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ตัวนี้จะเป็นไซส์เล็กสุดของทางร้านนะครับ ครับ มีทั้งหมดหกชิ้นนะครับ ครับ แล้วก็ลูกค้าสามารถเลือกจัดเก็บได้ตามใจชอบเลยนะครับ ตัวนี้ แม่ครัวพ่อครัวก็จะทราบดีนะครับว่าหกอย่างนี้เราสามารถใส่อะไรได้บ้างนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ